สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า ตื่นยามมื้อเช้ากะสิโพโพเพเวแหน่จักหน่อย มีหยังวะ ได้ยินเสียงหยัง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อครับ ก็สิอากาศแจ่มใสปลอดโปร่ง
ไปไหนอีกล่ะ อุ้ย ซูมแล้วกัน ขี้เกียจลงไป จักหาหยังกันนั่น พุ้นนะ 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 ตรงสีส้มๆ ที่มีแอร์นั่นก็คือออฟฟิศนะคะ ที่ทำงาน ที่ข้าวจี่นอน จะเป็นตรงที่มีแอร์ข้างใน บ้านกับออฟฟิศจะอยู่ติดกันนะครับ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึง นี่บ้านพวกเราที่เรานอนเนี่ย หลังคาเนี่ย จะอยู่ติดกันกับออฟฟิศเลย ข้าวจี่เขาก็จะอยากเป็นนักสำรวจเหมือนพี่แผน พี่จีครับ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย อยู่กับน้องสาวคนโปรดของเขา น้องสาวคนโปรด น้องสาวคนเล็ก แต่ตัวไม่เล็กแล้วนะครับ โอ้ พี่ตี มาละ มาละ พี่แผน จักหาหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น มาละ มาละ เห็นพี่เขาหา
แล่นมาก่อน หาหยังวะ
เนี่ย หาอะไรล่ะ น้องดักจูจู น่าจะเป็นหนู หนูเยอะอะที่บ้าน หาอะไรกัน พี่ตี พี่ตีปีนขึ้นมาแบบพี่แผนไม่ได้นะ พี่ตี ตัวเองตัวใหญ่ เอาแผน เอา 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 ตัวเองตัวใหญ่อะ ไม่ใช่เหมือนพี่แผน แผนมันหมุนไปเลยเด้ โอ๊ย โอ๊ย ขึ้นบ่ได้ โอ๊ย โอ๊ย ไอ้อ้วนเอ้ย เอา ก็อยากหมุน เอา แล้วจะขึ้นได้ไงล่ะ ไปขึ้นทางพี่แผนไป ตามพี่แผนไป ตามพี่แผนไป ระวังตกเด้อ ตามพี่แผนไป นั่นแหละ นั่นแหละ เดินตามไป เดินขึ้นไป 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 เออ ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ ค่อยๆ ขึ้น เออ ชอบทำตามแล้วตัวเองก็ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า นั่นแหละ อ้าว แล้วพี่แผนลงทีเนี้ย ทำไงล่ะทีเนี้ย ค่อยๆ ลงนะ ลงทางไหนบะนี่ เอ้า ค่อยๆ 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 นะ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ เออ ไปแล้ว โอ้ย